สวัสดีพี่น้อง <laughs> พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับยายทองใสมื้อนี้ มื้อนี้ยายทองใสสิมาเอาขี้ไก่ไปใส่บักพร้าวพี่น้อง เพราะว่าสวนบักพร้าวยายทองใสสิใส่ปุ๋ยชีวภาพ ใส่มูลสัตว์มูลหยังนี่ค่ะพี่น้อง บัดนี้มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มไก่เขาเจ้าพร้อม เขาเจ้าเลี้ยงไก่แบบใดที่ได้ขี้ได้หยังมาให้เฮาแม่พี่น้อง เขาเจ้าเลี้ยงไก่บ้านเด้ บ่แม่นไก่อันพันธุ์เด้พี่น้อง ไปเว้าแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่ง แต่ว่าเว้าอีกก่อน <laughs> นี่นะ เขาเจ้าใส่ปุ๋ยชีวภาพพี่น้อง บักเงาะเขาเจ้าเป็นหมากแล้วแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ จักหน่อยก็ได้กินแล้วบักเงาะพุ้นน่ะ เป็นหมากแล้วแม่พี่น้อง เขาเจ้าใส่ชีวภาพคือกัน เอาแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ไปหาเจ้าของฟาร์มไก่พี่น้องไป เอาแล้วไปมาพี่น้องมา พี่น้อง มาฮอดเจ้าของฟาร์มเพิ่นแล้ว สิพาไปถามเจ้าของฟาร์มไก่เพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงไก่แบบใด เฮาสิได้จั่งได้ขี้มาให้เฮาไปใส่ปุ๋ยพี่น้อง เอา เพิ่นใส่เจ้าของฟาร์ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
อันจะถามว่าเลี้ยงจั่งใด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เพิ่นเลี้ยงไก่เป็นฟาร์มไก่บ้านเด้อพี่น้อง บ่แม่นไก่อันพันธุ์ ไก่บ้านเฮาเพิ่นสิเลี้ยงแบบใด อันเลี้ยงไอ้ ให้อาหารแบบใด แบบ ให้ถามมันเว้าดูอัน
อ๋อ เลี้ยงไก่
ไก่บ้านเฮาแม่เลี้ยงง่ายบ่
มันก็ทีแรกก็มีไก่หกแม่พันธุ์ มาเลี้ยงมันก็ได้มีลูกมีเต้าขยายออกมาเนี่ยมี 60 แม่พันธุ์ ก็เลยทีแรกก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่ล่ะ เดี๋ยวนี้มันก็ใกล้สมบูรณ์แบบแล้ว
พันธุ์อิหยังค่ะ พันธุ์ไก่บ้าน พันธุ์อิหยังค่ะ
ไก่พันธุ์พื้นเมืองของเฮาเนี่ย มันเป็นไก่เสียไก่ตี ผู้ใดอยากได้
เลี้ยงง่ายใหญ่เร็วบ่คะ
ใหญ่ 3 เดือนก็ได้จับขาย โลกว่าๆ
ผู้ใดเกษียณแล้วเฮาก็มาเลี้ยงสบายๆ อยู่บ้านแม่นบ่คะ
เพราะว่าไก่น่ะมันเป็นไก่พื้นเมือง มันเลี้ยงง่าย บ่ตาย บ่เป็นโรค
แล้วเฮาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งในฟาร์มไก่นี่ค่ะ
เบิ่งในฟาร์มบ่
จ้า ย่างไปเบิ่ง ไก่ เขาไปเบิ่งในฟาร์ม ไปเบิ่งไก่แหมค่ะ
จับไปขายมื้อเช้าได้เงิน 2-3 พัน
อันนี้ไก่อัน นี่ไก่ที่เพิ่นเลี้ยงมานี่ ไก่รุ่นใดนี่ค่ะ
อันนี้มันก็อยู่กับ มันคอกละรุ่น รุ่นละ 50 ตัว แต่ว่าแม่พันธุ์มันนั่น เขาฟักเอาแต่แม่มัน บ่ได้ต้องการฟัก
เอาแม่มันฟักเอาเองเลยบ่ค่ะ
ใช่ แม่มันฟักเอง
เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย
บ้านนี้ก็มี 50 ตัวก็เป็นรุ่น เป็นรุ่น
รุ่นเป็นรุ่น
รุ่น
เลี้ยงใหญ่ไวบ่ค่ะ
3 เดือนกว่าๆก็จับขาย มันอยากให้ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาว 4 เดือนพู้นแหละ
นี่กำลังใหญ่
นี่จ้ะ
เดือนเดียวบ่นี่ ไม่ใช่จักเดือน
อันนี้มัน 2 เดือนกว่าแล้วเด้ นั่นได้เดือน
บ่ได้ตัวละโลเลย
บ่ได้ทันได้ ประมาณนั้น คือมันได้โล จับไปขายแล้วโลกว่า น้อยอยู่ ก็เต็มเบิดนั่นล่ะแต่ว่า รุ่นนี้จับออกไปแล้ว
พุ่นน่ะพุ่นน่ะไก่พุ่นน่ะพี่น้องมีแต่ไก่บ้านเพิ่นเฮ็ดดีดีข้างหลังก็มีเด้นั่น
ประมาณจัก มัน เออ มันที่อีกจักมันที่อีกจักสิ้นเดือนนี่ล่ะ
ข้างหลังเพิ่นก็มีไก่นั่น
ซุมนี้ออกได้
ซุมมันใหญ่
เออจักสิ้นเดือนนี้ซุมนี้ออกได้
พุ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดดีดีพี่น้องฟาร์มไก่
อืม
อันนี้ลูกอ่อนมันบ่
อันนี้เอาออกมาใหม่มันจะได้ทันจัก10กว่ามื้อนี่ล่ะซุมมันใหญ่แหน่มันแกมกัน มันฟักบ่พร้อมกันบ่คือไก่เราฟักไข่ตู้ฟัก
จ้าจ้าจ้าเอาสิล่ะพี่น้อง
เออ ก็
เลี้ยงไก่
แรกๆก็จะ
สบายสบายแม่นบ่
หนักอยู่เพราะว่าอาหารก็ใช้อาหาร นั่นเขามาขุนซุมขุนนี่
เดี๋ยวนี้ ก็โอเคแล้วตัวนี้พุ่นน่ะเป็นล็อกเป็นล็อกได้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดดีดีพุ่นน่ะ
เออเออ เออ
มีแต่ไก่บ้านเฮาพุ่นน่ะข้างหลังก็มีเพิ่นกำลังใหญ่ได้เดือนกว่า
อืม อืมประมาณนั้น
หลาย นี่แหละฟาร์มไก่เพิ่นอันฟาร์มไก่อยู่บ้านใดก็นี่นะ
เออก็บ่บอกกัน <laughs> เอาไก่กะ พ่อก็ชื่อนายอุบลศิริดล
เออ
ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 36บ้านศรีอุบล
พออุบลศิริรุน
ตำบลเอาทองอำเภอโพธิ์โซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ
อยู่อันบึงอยู่โซ่พิสัยเฮาเด้ค่ะมีสุแนวเด้
เออก็เลี้ยงไก่ มาได้3ปีนี่แหละเข้าปี3 แล้ว
อืมจ้ะ
แรกๆก็มี6แม่พันธุ์ ต่อมาขยายออกมาขยายมาถึงมี60แม่พันธุ์แล้ว
พี่น้อง
เออ
จังหวัดบึงกาฬเฮาอยู่แถวอำเภอโซ่เฮามีสุแนวเด้พี่น้องมีเลี้ยงไก่บ้าน
จับขายได้ ตกเดือนละสอง
แล้วก็มีหลายอยากได้ก็
อืม
มาได้ทุกเมื่อเนาะ
เอออยากได้
พออุบลศิริดลค่ะ
แม่นอยากได้พ่อพันธุ์ไก่แม่พันธุ์ไก่ก็มี จำหน่ายให้ราคากันเอง
อืมจ้ะ
อืมมี
สิล่ะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่ง
รุ่นนี้ละ จับออกไปเมื่อเช้าก็รุ่นใหญ่กว่าหมู่นี้แน่
พาพี่น้องมาเบิ่งอันไก่พุ่นน่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งไก่อันบ้าน
อันนี้มีอยู่
เลี้ยงไก่บ้าน
รุ่นคุณ
ขายง่ายๆพี่น้อง
ส่งตลาดเขาโลละ100
เออเพิ่นขายอัน กิโลละ100ค่ะ
อืม
ส่งขายส่งพ่อค้าเขามารับเอากิโลละ100ง่ายๆผู้ใดอยากเลี้ยงเลี้ยงนะพี่น้องมาติดต่อมาหาเราได้เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรให้มาติดต่อสอบถามได้
อืม
เบอร์โทรสิขึ้นให้
ไอ้แต่ละตัวสองตัวก็สิเบิดแล้ว
พี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ได้เลี้ยงแต่ไก่บ้านเด้อพี่น้องเพิ่นเลี้ยงไก่งวงนำพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะหลายหลายมีฮอดไก่งวงพุ่นน่ะ
อืม
เพิ่นเลี้ยงเบิดสถานที่เพิ่นก็เหมาะพอดีพุ่นน่ะไก่งวงตัวบักใหญ่ๆเพิ่นก็เลี้ยงพี่น้องพุ่นน่ะนี่ตัวใหญ่พี่น้องไก่งวงพุ่นน่ะเพิ่นเลี้ยงหลายแนวเด้เพิ่นเฮ็ดแบบ เศรษฐกิจพอเพียงไหมพี่น้องพุ่นน่ะไก่น้อยใหญ่มีเบิดมีฮอดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พี่น้อง บ่มีแต่ไก่เด้ เป็ดก็มีเด้พี่น้อง เป็ดเทพก็มี เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเป็ดเทพ เพิ่นเลี้ยงเบิดซุแนวเด้พี่น้อง เกษตร เพิ่นน่ะ มาพ่อใหญ่ เพิ่นน่ะ เป็ด
เออ มีเป็ดเทพ
เป็ดเทพก็มี
เป็ดพันธุ์บาบารี ทอดบาบารี
แม่ขายจังใดล่ะนี่ เป็ดเพิ่นก็มีเด้อ
โลละ 100 คือกัน มีเป็ด ที่แรกก็มีสองตัวมาแพร่ออกแต่โดนเดือน
เพิ่นก็ขายโลละ 100 คือกันพี่น้อง เป็ดน่ะ
ก็มีอยู่นี่ประมาณ
ผู้ใดอยาก
40 ตัวนี่ล่ะ
ผู้ใดอยากกินลาบเป็ดก็มาหาพ่ออุบลสิริดลได้เลย
เออ
พุ่นน่ะมีตัวใหญ่มันง่อยอยู่พุ่นน่ะ ลูกมันก็มีสั้นๆ
จับออกไปขายนั่นแล้ว 10 กว่าตัวนี่แหละ
มันเฮ็ดดีดี สวนนั่นเลี้ยงไก่พุ่นน่ะ ไก่กับไก่บ้าน เป็ดกับเป็ดเทพมันธรรมดานี่ล่ะพี่น้อง เป็ดพันธุ์ขาว
กันพ่อพันธุ์ใหม่อยู่ มันอันนั้น ไปเบิ่งเป็ดตุ้มดำๆ ใหญ่ๆ ลายๆ ใหญ่หลายเป็ดเขา
อันยายทองใสเลยมา พามาเบิ่งเพิ่นเลี้ยง ผสมผสานเทิงไก่ย่วงเทิงเป็ด เทิงอันไก่ มีแต่ไก่บ้าน แล้วก็มีหลายแนวพี่น้อง บ้านนี้เพิ่นมีขี้มา ก็เลยอันยายทองใสเลยมาขอซื้อขี้นำเพิ่นพี่น้อง <laughs> ขี้อัน ไปเบิ่ง พาไปเบิ่งขี้เป็ดขี้ไก่
เป็นมูลไก่
นี่น่ะขี้ไก่น่ะพี่น้อง
เป็นมูลไก่
นี่แหละขี้ไก่เพิ่นน่ะ บ่แม่นได้แต่ขายโตไก่ได้พี่น้อง ขี้มันเพิ่นก็ได้ขายพี่น้อง <laughs> ขี้ก็ได้ขายนี่จ้ะ ได้ซุแนวได้ บ่ได้ถิ่ม สมัยก่อนขี้ไก่เฮาบ่เป็นค่า สมัยคุมื้อขี้ไก่เป็นค่า เพราะว่าเอาไปใส่ต้นไม้มันสิเป็นนั่น ไอ้ชีวภาพ เป็นปุ๋ยชีวภาพพี่น้อง อย่างชั้นดีเยี่ยมเลยนะ สมัยก่อนมันบ่ได้ขายเนาะ เพิ่นบ่ได้ขายตั้งแต่อันนี้เด้ สมัยนี้ได้ขายขี้มันนำ ได้ขายบ่ซุแนวเนาะพ่อใหญ่ อันพ่อใหญ่ขายจังใดเนื้อสอบอันนี้
ขายถุงละ 40 บาท ขายส่งให้เพิ่น
ขายประจำอยู่บ่
เออ คันเฮาไปขายอันเพิ่นนั่นเพิ่นก็ขายหาสอบ 50 บาท ขายปลีกขายหยังจังซี่นะ
ขายปลีก 50 บาท บัดนี้ขายให้ยายทองใสได้ 40 บาท แต่ว่ายายทองใสเอาเบิดเด้พี่น้อง มีเท่าใดเอาหมด เอาไปใส่บักพร้าวพี่น้อง น้ำหอมหวาน จับหมากดีพร้อมพี่น้อง ขี้ไก่นะคะ
ใส่บักพร้าวถือกันอยู่หมาก
เออ
ดกเป็นตะไน
หมากใส่บักพร้าว
เออ แต่ว่าก็
จ้า เท่านี้แหละพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้พาพี่น้องมาซื้อขี้ไก่ แล้วก็มาหาเจ้าของฟาร์มไก่เพิ่นนำ เนี่ยพ่อใหญ่อุบลสิริดลเพิ่นเลี้ยงบักหลายเพิ่นน่ะขี้ไก่ เพราะว่าก็เลยมาเอานำเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ใส่บักพร้าว เท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ ครับ เจ้าของฟาร์ม รอได้พี่น้อง เจ้าของฟาร์มกัน